โอเคครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม Roleplaygaming เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาลงแรงค์ 1-4 ด้วยการเล่นตัวละครโอไลออนนะครับผมทุกคนมาดูว่าโอไลออน patch ใหม่มันยังจะเล่นดีอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมทุกคนโอเคเซต skill ที่ผมนำไปวันนี้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมทุกคนก็จะมีมิเกลโอไลออนแล้วก็จัสตินบีเบอร์แล้วก็แอนดูนะครับผมทุกคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นล็อกคูนนะครับผมทุกคน ใครที่อยากเล่นเซต skill ตามผมก็ลองจัดเซตนี้ไปเล่นดูนะครับผมทุกคนวันนี้ผมจะเอาเซตนี้ไปเล่น 1-4 นะครับผมทุกคนมาดูว่ามันยังจะไหวอยู่หรือเปล่านะครับผมทุกคนโอเค แต่ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนแล้วไปรับชมคลิปกันเลย let's go ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ CookieLand Shop บริการเติมเพชร FreeFire และเกมอื่นอีกมากมายมีทั้งแบบ UID และ m e l p a s เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop และที่สำคัญร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครที่สนใจเติมเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมทุกคนถ้าคลิปนี้ผมเล่นโอไลออนมันบึนก็ต้องขอโทษทุกคนก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าใครสังเกตนะคลิปที่ผมลงไปจะไม่มีคลิปที่แบบเล่นโอไลออนเลยนอกจากทัศยานะผมจะเล่นทัศยาเป็นหลักนะครับผมทุกคนโอเควันนี้ก็กลับมาเล่นโอไลออน ในรอบ 3-4 เดือนเลยแหละ
ได้ปืนแล้ว
มีคนลงกับเรานะครับผมทุกคนข้างบน เดี๋ยววิ่งไปดักก่อน มาละ โอ้โห ฉลาดด้วยตัวนี้ นี่ไงหมดแม็กไปเลย เล่นยากนะเขาเล่นโคโน่เราต้องกดหมดแม็กไว้ก่อนอะ โคโน่ไม่แตกคนก็ตายอะเมื่อกี้ โดดก่อนทุกคน มีตัวซ้อนมา เล่น 1-4 เราต้องพยายามจุกพยายามเปลี่ยนมุมเล่นใหม่ๆนะทุกคน อย่าให้ศัตรูหาตัวเจอล่วงหนึ่ง เห็นไหมคนนี้แบบเขางงนะเขาไม่เห็นผมแล้วน่ะ โอ้ยเจ็บก็ไม่ตาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยตามทีหลังเขาน่าจะปัญญาอยู่ไม่กล้าวิ่งไปไหนหรอกมั้งเนี่ย เอาปืนชาร์จก่อนมา ตาม อยู่หรือเปล่าวะ อ้าวอยู่นะครับผมทุกคน จะเอตัวเองไปไหนจ๊ะ ต้องอ่านเกมดีๆนะต้องอ่านเกมให้ขาด เขาลงมากี่คนแล้วเมื่อกี้ผมลืมดูเลยลืมดูแมป เนี่ยบอกคนดูอ่านเกมไม่ขาดแล้วตัวเองไม่อ่าน ลืมดูคนเลย น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าไม่มีเสียงปืนในตอนเนี้ย เงียบเลยอะมิสซีรีส์เลย ผมวิ่งมา2เมืองแล้วทุกคนไม่เจอเลยแต่โรงงานมีนะเมื่อกี้ข้างบนหลังคา เขาต่อยกันอยู่ผมเลยไม่ขึ้นไปมันขึ้นไปไม่ได้เนี่ยบนหลังคาเนี่ย วิ่งต่อดีกว่า ไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมต้องเล่นบนหลังคาด้วยวะ มันหมดยุคเล่นหลังคาโรงงานแล้วแต่ก่อนนะใช่อยู่ ถ้าใครทันยุคนั้นนะยุคเล่นหลังคาโรงงานอ่ะมีใครทันไหม ถ้ามีใครทันคอมเมนต์หน่อย ลงไปต่อยกันยับอ่ะตอนนั้นอ่ะ หน้าผมเป็นตัวนะ สองคนเลยวะ ในบ้านตัวหนึ่งทุกคนบ้านไม้ เจ็บ 2-1 วะ เอาล่วง เล่นที่ชุบตัวเองอีก ใจเย็นใจเย็นเนอะ โอ้โหเจ็บมากเลย โอ้โหมีแต่คนเล่นโซเนีย ไอ้ของดีเนี่ย เพิ่งแลกมาเนี่ยที่ชุบแต่ผมว่าเนี่ยเข็มชุบเนี่ย วิ่งเข้าไปในบ้านเมื่อกี้ไปแลกเข็มชุบแน่นอน เย้เป็นแต่คนของดีๆว่ะทุกคน เอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ย ใครอีกเนี่ย ตีไม่หรือตีเดียวกันเนี่ย ไปไหนแล้ววะ อะไรวะเปิดแล้ววิ่งหนีเฉยเลย ช่วงนี้ยังมีคนเล่นโซเนียอีกเหรอทุกคน โซเนียมันโดน nerf จัดเลยยังมีคนเล่นอีก ไม่ดีแล้วโซเนียตอนเนี้ยหมดยุคแล้ว แต่คนก็ยังเล่นบ่อยอยู่ เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เขาน่าจะติดหรือเปล่า ถ้าจะเอาโซเนียมาเอาตัวละครอื่นมาดีกว่าทุกคนเชื่อผมเอาไนลีนะมา ดีกว่าโซเนียอีก ที่โรงงานเขาเปิดล่าผมนะ เพิ่งเห็น map ตอนอยู่โพชินก พูดแบบติดๆขัดๆช่วงนี้ บนหลังคาอีกหรือเปล่าเนี่ย ใครปาวะเฮ้ย โดดลงมาทำไมเนี่ย อยู่ข้างบนก็ดีอยู่แล้ว ข้างบนยังมีอีกตัวหนึ่งนะทุกคน ขึ้นไปทำไมเนี่ย ถ้าจะอยู่ก็อยู่ยาวเลยถ้าจะลงก็ลงมาเล่น โดดลงมาตอนผมวิ่งมารั่วเลย เนี่ยเขาอยู่ข้างบนหลังคาเนี่ยทุกคน ไม่มีของให้แลกเลย เว้ย ร่วงเป็นไงล่ะ อย่าไปหาแคมป์นะทุกคนใครอยากเล่นเก่งอ่ะอย่าเล่นแบบนี้นะ อย่าไปหานั่งแคมป์อย่าไปหาแบบ save แต้มเด้อ วิ่งไล่ยิงอย่างเดียวเลย จะได้เล่นเก่งๆ ฝีมือจะได้พัฒนาเร็ว เนี่ยเพื่อนเขาอยู่คนหนึ่งวิ่งหนีผมแล้วนะเห็นไหม ตอนมี3อ่ะเปิดล่าพอมี1อ่ะวิ่งหนีเลย เล่นแบบนี้ฝีมือพัฒนานะ เราต้องแบบกล้าเล่น ตายก็คือตาย จะได้รู้แบบเราผิดพลาดเรื่องอะไร เขาอยู่ไหนวะ ไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยทุกคน เงียบเลย เอ้า บนหลังคาเหรอ อย่าบอกนะบนหลังคาอีก เอาดีถามจริง
วางประตูวาร์ปแล้ว
มีหรือเปล่าเนี่ย เอ้า อยู่ตรงไหนอีกเนี่ย เล่นบั๊กหรอหรือว่ายังไง อะไรวะน่ะ วัด เขาอยู่ไหนวะทุกคน อย่าบอกนะ หลังก้อนหิน อย่าบอกนะ นั่นไง เฮ้ย โอ้โห มาทันเวลาพอดีเลย คนหนึ่งเปิด คนหนึ่งก็เปิดตาม คนละตี้แล้วเนี่ย สองตัวเนี่ย แล้วผมแม่งอยู่กลางดงเลยทุกคน ต้องปิดตัวก้อนหินก่อน โอ้โห โคโน่อีก สเต็ปแบบูป่ะน่ะ โดนโน่อีกแล้ว เกือบตาย เกือบแล้ว เกือบล่วงแล้ว เดี๋ยวนี้คนเล่นโคโน่เยอะนะ ฮิตเพราะ werewolf เลยช่วงเนี้ย โคโน่ระบาดเลย ใครเห็นคนเล่นโคโน่แล้วก็แบบกระโดดปาดไปปาดมาหลังโคโน่อย่างเงี้ย ใช่เลยแหละ สเต็ป werewolf คนพวกเนี้ยดู werewolf เยอะ สเต็ป werewolf เป็นเห็นเลย ดูไม่ยากเลย เดี๋ยวผมไปแลกของทุกคน แลกประตูวาร์ปก่อนโรงงาน เหรียญเยอะต้องแลกให้หมด แล้วก็แบบเข้าไปเล่นกลางวงทีเดียวเลย ไม่เป็นสูตรลับทางข้าราชการ แลกให้หมด แลกให้หมด เปิดล่าด้วย ไป มีคนเล่นขอบวงวะ น่าจะยิงกันนะพวกเนี้ย เข้าวงยังไม่ได้ เฮ้ย เสียงตีนใครวะ จะไอ้ตัวเอง ร่วง เอา จอเหิน จอเหินเมื่อกี้ เป็นไงโดนสเต็ปปิดไอ้วอลผม เสียจังหวะเลยเด็กเมื่อกี้ วิ่งติดไอ้วอลเลย มันเป็นสเต็ปนะทุกคนลองเอาไปใช้ดู ถ้าใครแบบตั้งไอ้วอลไม่ถนัดอะ ตั้งไอ้วอลไม่เร็วอย่างเงี้ย คือแบบอยากใช้ไอ้วอลให้เป็นประโยชน์อะ ต้องทำยังไงก็คือแบบวิ่งไปปิดไอ้วอลลูกหนึ่งแล้วก็วิ่งปาด ใช้ได้แน่นอนสูตรเนี้ย ผมรับประกันเลย ถ้าใครยังตั้งไอ้วอลยังไม่ช่ำนะ ลองเอาไปใช้ดู แต่ตอนนี้ตัวนี้โดนผมแน่แหละ โดนคนดักวงอยู่ นี่อ่ะยิงก็แตกเหมือนกันแหละ ซ้ำไปก่อนอย่าล้านนะ เฮ้ย ตายเลย ไม่ตาย เอา น็อกเฉยน็อกวง คิวฟรีคิวฟรีทุกคนของดีซะด้วย คุ้มคุ้มคุ้มออกมานอกวงได้คิว3คิว แต่จะตายเอาแล้วเนี่ย รีบเลย ต้องรีบละ จะตายเอาไปหิวคิวเอาเนี่ย ใครยืนแอดับจ้ะ มานี่มานี่น้องสาว น้ำกระจายแต่ยิงทีน้ำกระจายอ่ะ น้ำพุ่งอ่ะ คนดูอย่าคิดไปไกลนะ <laughs> กูพูดอะไรวะเนี่ยอย่าคิดลึกนะอย่าคิดลึก โอ้ยใครอีกเนี่ย จิบหายแล้วลูกพี่ เอาเลยเว้ย มีเครื่องดีดอยู่ ไปก่อนนะจ้า เฮ้ย ชิบหายแล้วแม่ แม่คุณเอ้ย3ตัวเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหแม่ง หนีเสือป่าจระเข้ของจริงทุกคนช็อตนี้ ล่วงหนึ่ง อีก2ตัว กูเจ็บมาก จะตายแล้วทุกคน ไปเราเปิดไปกิน เอาเม็ดกล้วยจี้ไปกิน ล่วงหนึ่ง เฮ้ยเจ็บแล้ว โอ้โหมันยังสู้อะทุกคนมันขัดขืนวะ เขาขัดขืนวะ นี่ไงชุบกันมาก็ตายอีกอะ นี่มาเรียหมดตี้ ยิงมันแตกยิงมันแตกยิงก็ตายเหมือนกันแหละ โอ้โห ข้าศึกโจมตีทุกคน โอ้วิ่งเรียงแถวไปหน้ากระดานเลย เอาแล้ว3ตัวเลย งานยากแล้วทุกคน หลังเข้าวะ ล่วงหนึ่งแดงแดง โอ้โหเขายิงกันอยู่ปล่อยเลยปล่อยเลยทุกคนปล่อยโซ่เลยจังหวะเนี้ย เอาเสียชีวิต2คนมันโดนอะไรบ้างน่ะ ระเบิดตัวเองเหรอ เฮ้ยได้2คนละ ข้างล่างบ้านผม เจ็บ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหโอเลออนช่วยชีวิต มีประโยชน์จัดโอเลออนช่วยผมหลายจังหวะจัดเลย โซเนียอีกแล้ว โหโซเนียอีกแล้ว มาเด มาเดทุกคน บูย่าเฉยเลยวะ เว้ยโซเนียระบาดว่ะช่วงเนี้ยทำไมวะ อุตส่าห์เขา nerf มันอ่ะ คนเล่นโซเนียโคตรเยอะ รั่วเลย โอ้โหแรงบวกเยอะเลยทุกคน70เลย โอเคครับผมทุกคนเว้ย19 kill เลย โอเคครับผมทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนถ้าใครอยากให้ผมลองเล่นตัวละครไหนหรือว่าจะให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะและที่คลิปผมนำไปเล่นเมื่อกี้ก็มีตามนี้เลยนะครับผมทุกคนเผื่อใครอยากเล่นด้วยโอเคประมาณนี้นะครับผมทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย